ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้นะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดี เดินทางไกลอีกแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับเดินทางไกลนะครับ ครับมื้อนี้ออกทำบุญครับพี่น้อง FC เดินทางไกลเพื่อไปทำบุญไปเสี่ยงเลข ไปเสี่ยงเลขนะครับ เอาเลขไปบ้าไปบนไว้นะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาของเซียนนาดี ครับมีอยู่สี่คู่นะครับพี่น้อง FC ตัวเจาะตัวฟันนะครับ ตัวเน้นๆมีอยู่สองคู่นะครับ ส่วนชุดเต็มพี่น้องเฮากะแคปหน้าจอไว้นำเด้อพี่น้อง FC <coughs> ครับระยะทางการเดินทางมานี่ครับก็หลายกิโลนะครับพี่น้อง FC ไปหม่องศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปหม่องที่เซียนนาดีเคยเดินทางไปนะครับ ไปขอพรปู่ย่าเพิ่นนะครับ ครับคุยกันไปจักหน้อยนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าตัวเลขเซียนนาดีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อลาวพัฒนาชุดฟันธงนะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งรูดรอบนี้ครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีมั่นใจแฮงนะครับ มั่นใจว่ามันต้องมานะครับเลขวิ่งรูดนะครับ รอบนี้ รอบที่แล้ว เลขรูดนะครับ เลขวิ่งรูดเลขเด่นนะครับ ตัวเจาะบ่เข้านะครับ มาเข้าตัวรองเนาะพี่น้อง FC มาเข้าตัวรองครับ เอาครับรถจะได้พี่น้อง FC ครับผมมีเวลามองอันกล้องกับพี่กับน้องนะครับจะจ้องแตะทางอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC <laughs> จ้องทางขับรถอย่างเดียว ครับเดินทางไปขอพรปู่ย่านะครับแล้วก็ทำบุญแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ พี่น้อง FC ไปเสริมดวงเจ้าของนะครับ พี่น้อง FC ครับอาจจะภาพอาจจะบ่นิ่งเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าแล่นรถนะครับ กล้องกับกล้องติดไว้อยู่หน้ารถนะครับ พี่น้อง FC เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 6 โมงนะครับก็จะ6 โมงแล้วที่เซียนนาดีเดินทางตั้งแต่ตี 5นะครับตี 4เกือบตี 5ตี 4 ครึ่งนะครับตี 4 ครึ่งนะครับ เดินทาง โอ้ย รอบที่แล้วพี่น้องเอฟซี เสียดายแฮง <laughs> 5995 ครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย เลขหลัก 5 ก็มา 59 หลัก 9 ก็มา 95 พี่น้องเอฟซีเอ้ย จักยังมาเฮ็ดให้เซียนนาดีได้บ่ลงเลข 59 แต่ว่าก็ได้เลขรูดอยู่ เพราะว่าเซียนนาดีฟันบน 5 นะครับ ฟันบน 5 ก็มาบน 5 อีหลีนะครับ เลขเจาะเลขวิ่ง แต่ว่ามาฟัน 3 ฟัน 3 ล่างครับพี่น้องเอฟซี พลาดไปนะครับ มาเน้นแฮงก็คือ 3 มักแฮงนะครับ พี่น้องเอฟซีก็อย่าลืมนะครับ เลขวิ่งรูด เพราะว่ามันมีโอกาสเข้าได้ทั้งสองตัวนะครับ เป็นหยังคือบ่วางให้ตัวเดียว พี่น้องเอฟซีก็บ่ต้อง ถ้าผู้ใดเคยลงทุนกับหวยลาวจะรู้ดี เพราะว่าลาวพัฒนาออกพร้อมกันนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นสิหมุนเทื่อเดียวนะครับ บ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อคือจั่งรัฐบาลไทย ก็เลยมีโอกาสถืกหลายกว่ารัฐบาลไทยนะครับ พี่น้องเอฟซี ลาวพัฒนา ครับ ระยะทางเกือบ 60 กิโลนะครับ เดินทางครับมื้อนี้ ไปกลับก็ประมาณ 120 โล อากาศหนาวยามมื้อเช้าพี่น้องเอฟซี อากาศเปลี่ยนแปลงดูเด้อพี่น้องเอฟซี เราระมัดระวังนำยามนี้นะครับ พายุ ลมพายุ พายุลูกเห็บต่างๆ นะครับ ภาคอีสานตอนบนนี่อากาศเปลี่ยนแปลง ระมัดระวังรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเอฟซี ครับ เดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ ครับ คุยกันไปจักหน่อยครับพี่น้องเอฟซี คุยกันไปจักแป๊บหนึ่งนะครับ จั่งไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ว่าเซียนนาดีสิลงให้แบบด่วนๆ ให้พี่น้องเฮาครับ คุยเอาเวลาจักหน่อยนะครับ ครับ ฮอดหม่องงานแวะแอบถนนก่อนพี่น้องซี่ หม่องจุดพักรถนะครับ เดี๋ยวสิวางตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮา จั่งค่อยสิเดินทางต่อนะครับพี่น้องซี่ ครับเซียนนาดีกะ รอบนี้นะครับเลขวิ่งรูดนะครับพี่น้องซี่ ครับงวดประจำวันที่นะครับ ครับเขียนยังพันจบนะครับก็เลยมาจอดเขียนอีก เอาไปทำบุญนะครับได้เลขตัวไหนแล้วสิมา บอกพี่น้องเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า เซียนนาดีนะครับไปเสี่ยง เซียมซี่น้ำนะครับ เสี่ยงเซียมซี่เราก็ทำบุญหยอดตู้ แล้วก็เดินทางกลับนะครับเสริมความมั่นใจให้เจ้าของนะครับพี่น้องซี่ เอาชุดฟันธงนะครับพี่น้องซี่ชุดเน้นนะครับ เลขวิ่งรอบนี้นะครับพี่น้องซี่มา2ตัวเด้อพี่น้องซี่ มาแห้งนะครับมีโอกาสมาเบิดทั้งบนทั้งล่างนะครับ <coughs> ครับตัวฟันตัวร่องนะครับให้พี่น้อง FC เฮา ฟันบนฟันล่างเลยพี่น้อง FC เอาฟันล่างนะครับ ครับแยกบนแยกล่างเลยนะแต่ว่าพี่น้องเฮาก็ต้องบนล่างไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อ ได้เห็นพี่น้องอกหักหลายคนแล้วเซียนนาดีฟันบน ก็ไปเอาแตาบนนะครับว่าบวกล่างนำก็ผาดได้คือกันนะครับ ฟันล่างนะครับ 4 เม็ดเดียวครับพี่น้อง FC ฟันล่างนะครับ 4 เม็ดเดียวนะครับ จับคู่นะครับ เดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อนพี่น้อง FC มันหลายเวลาแล้ว <laughs> ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ครับลาวพัฒนา ครับมื้อนี้นะครับเด้อมื้อแลงนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับวันที่ 4 มีนาคม 2567 นะครับ ของเซียนนาดีนะครับ ชุดเน้นนะครับ วิ่ง 5 กับ 4 นะครับ วิ่งรูด 5 กับ 4 เอาฟันล่างนะครับ 4 นะครับ ฟันล่าง 4 เน้นๆที่ 40 นะครับ 49 นะครับ 41 48 กระเจ๊งเด้อพี่น้อง FC ครับแต่ว่ามักส่วนตัวของเซียนนาดีคือแต่ว่าเจ๊งเบิดนะครับ ครับส่วนมากตัวเน้น บ่ออกนะครับพี่น้อง FC ฟันบน 5 นะครับ เอาฟันบนหาได้อพี่น้อง FC 50 นะครับ เน้นๆ 50 นะครับ เอาหาหนึ่งก็ยังมาเห็นคือเก่านะครับหาเก้าก็ยังติดมาคือเก่า 50 51 58 59 นะครับพี่น้อง FC ครับอย่าลืมรูดเด้อพี่น้อง FC วิ่งรูดนะครับ ครับฟันล่าง นะครับ ฟันสี่รูดสี่นะครับพี่น้อง FC ฟันบนนะครับแต่ว่าสลับ ตำแหน่งนะครับเพราะว่าเซียนนาดี เขียนฟันล่างไว้ข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าหวยเล่า <laughs> เอาไปตามสเต็ปหวยเล่าเนาะพี่น้อง FC ครับ ฟันบน 5 นะครับเน้นๆที่ 50 นะครับพี่น้อง FC เอาเห็นพี่น้องเข้าโชคมันกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนนาดีก็จะเดินทางต่อนะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม